ห้องเรียนปกติเหมือนเมื่อก่อนก็จะเป็นครู ครูจะเป็นจุดศูนย์กลางในการเรียนรู้ของเด็ก เด็กก็จะเรียนรู้จากครูโดยตรง โดยที่ครูก็จะเป็นคนชี้วัดความถูกผิดของข้อมูล เด็กก็ไม่มีโอกาสได้โต้ตอบ หรืออาจจะโต้ตอบได้น้อย แต่ว่าการเรียนรู้ ในห้องเรียนพูดถึง RBL นี่มันจะเป็น Active Learning ให้เด็กได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ เด็กก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เขาอยากเรียน อยากค้นหา ได้ลงมือทำด้วยตนเอง ได้เจอข้อปัญหาอุปสรรค ครูเป็นคนที่คอยสนับสนุน คอยแนะนำเขาตั้งคำถามให้เขาค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเองค่ะ ในห้องเรียนเพาะพันธุ์เราจะมีครูที่หลายสาระวิชาค่ะ ก็ถ้าช่วงแรกเป็นเรื่องของการปรับฐานไปเรียนรู้เรื่องของกิจกรรมจิตปัญญามา แล้วก็เอามาใช้กับเด็ก แล้วถ้าเป็นช่วงของ กระบวนการเชิงวิทยาศาสตร์ ก็จะมีคุณครูฟิสิกส์คุณครูเคมีค่ะ ให้คำแนะนำถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทดลองจริงๆ ก็จะต้องเป็นครูที่ระดับวิทยาศาสตร์เงี้ยค่ะ ก็จะมีครูทุกท่านช่วยกันดูแลเด็กในห้อง ครูจะเป็นคอยคนที่หนุนเสริมเติมให้กับเด็กค่ะ
เราคุยกันแล้วเรามา AAR กันว่าอันนี้ไม่ดีเราไม่เหมาะกับเด็กเราเราปรับนะอันนี้เอาออกอย่างเช่นการคิดเชิงเชื่อมโยงเหตุและผลเนี่ยเราก็หาวิธีการว่าจะทำยังไงให้เด็กเกิดการคิดเป็น step ให้ได้โดยครูเนี่ยหลายคนขึ้นเวทีแล้วก็คุยกันเด็กๆก็เหมือนกันนะคะ step ไหนที่ไม่ได้เนี่ยเด็กๆก็จะมาถามมันก็จะเป็นกระบวนการที่เด็กถามครูครูถามเพื่อนครูแล้วก็ช่วยกันในการจัดการศึกษาให้มันไปในทิศทางที่ดีที่เหมาะสม
กลุ่มของหนูนะคะทำโครงงานในเรื่องของกระดาษจากกฐินค่ะสำหรับตัวหนูนะคะ ตอนแรกหนูคิดว่าไม่รู้ว่าจะเรียนทำไม มีประโยชน์อย่างไร แล้วพอหนูได้ลงพื้นที่หรือว่าศึกษาจริงๆอ่ะหนูได้ความรู้มากมายเลยค่ะกฐินมันมีสารอันนี้ผสมนะ มันมีเยื่อมากนะ แล้วก็เราอ่ะสามารถแปรรูปออกมาเป็นผลผลิตได้ อย่างกลุ่มหนูที่สามารถทำกระดาษออกมาได้ หนูคิดว่าหนูมีความภูมิใจมากที่หนูทำมันออกมาได้ แล้วก็คิดว่าจะนำมันไปต่อยอดคือนำไปเพิ่มมูลค่านำไปขายอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่าอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกดีค่ะ ไม่ค่อยมีใครทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ตอน ผมเข้ามาแรกๆผมไม่รู้นะครับว่ามีวิชา RBL คือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับผมเพราะว่าตอนเข้ามาแรกๆผมไม่ได้สนใจเรื่องพืชเรื่องการทำโครงงานอะไรประมาณนี้ครับแต่พอเรียนไปก็สนุกเลยครับได้เรียนรู้หลายอย่างเลยครับเรื่องว่าพืชอันนั้นมีอะไรสามารถทำอะไรได้บ้างเอามาประยุกต์ทำอะไรได้บ้างและขอบคุณครับที่ทำกิจกรรมดีๆให้พวกผมครับพวกผมจะไปต่อยอดให้มันดีขึ้นครับ
เราจะทำอย่างไรเดี๋ยวจะสร้างคุณภาพการศึกษาให้กับเด็กอำเภอเสริมงาม แต่ทีนี้เราเวลาเราคิดแต่เราไม่ได้คิดเฉพาะโรงเรียนเสริมงามยคมที่เป็นมัธยม การศึกษาไม่ใช่ของกระทรวงศึกษาอย่างเดียว เราคิดว่าการจัดการศึกษานี่มันต้องเป็นคนหลากหลาย เราต้องพึ่งตำรวจต้องพึ่งแม่ค้าพึ่งหมอ พึ่งผู้ใหญ่บ้านกำนันต้องพึ่งทุกส่วนที่อยู่ในอำเภอเสริมงามของเรา เราต้องมีคิดร่วมกัน การศึกษาถ้าให้ดีเนี่ยเราต้องเป็นพื้นที่อำเภอเสริมงามเนี่ยเราต้องจัดให้กับคนอำเภอเสริมงาม เราจะไม่จัดแข่งใคร เราจะไม่จัดแข่งในกรุงเทพในเมืองเราต้องคนเสริมงามเราจะทำยังไงให้เด็กมันอยู่ในเสริมงาม เราก็มาสภากาแฟกัน เสร็จแล้วเราก็มาจัดตั้งเขาเรียกว่าจัดตั้งสภาการศึกษาของอำเภอเสริมงามขึ้น
เด็กของเราก็ต้องเป็นเด็กเก่งดีมีสุข คือเราได้3ตัวตัวนี้เราจะสนับสนุนและส่งเสริมคนเก่ง แล้วก็ต้องเป็นคนดี ทุกคนที่นี่ต้องเป็นคนดี เป็นที่พึ่งของสังคมในอนาคต ตัวที่3ก็คือมีสุขการมาเรียนที่นี่ก็เรียนด้วยมีความสุข จะจัดบรรยากาศยังไง จะทำภูมิทัศน์อะไรยังไง จัดการเรียนการสอนให้มันเป็นบรรยากาศที่เด็กเรียนแล้วมีความสุข อันนี้คือ3ประเด็นเลยที่เรายึดทำมาตรงนี้ตลอดนะครับ
โชคดีอย่างที่เรามีชุมชนที่เข้มแข็ง เขาอยากให้ลูกหลานของเขาพัฒนา อาจจะไม่เทียบเท่ากับโรงเรียนในเมือง แต่มีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะเรียนในท้องถิ่นของเราก็คุณภาพการศึกษาก็เทียบเท่าโรงเรียนในจังหวัดค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาเล็งเห็นนะคะ
เวลาเห็นแววตาของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เห็นเด็กๆไปเนี่ยมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งมันไม่ค่อยเห็นจากในห้องเรียนเนาะเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ท่านจะยินดีมากที่ลูกหลานมาสืบทอดสิ่งที่ท่านทำอยู่ อย่างเช่นผ้าทอเนี่ยท่านก็จะพยายามใส่องค์ความรู้ให้เด็กๆเยอะมากเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าการจัดการศึกษาโดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมันเกิดความเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน แล้วเด็กๆกับผู้ปกครอง การจัดการศึกษาโดยให้เด็กไปเรียนในชุมชนเนี่ยเป็นการจัดการศึกษาที่ทำให้เราได้พัฒนาเด็กแล้วให้เด็กรู้จักชุมชนที่แท้จริงของตนเองเคารพแล้วก็สามารถภูมิใจในชุมชนในท้องถิ่นของตนเอง
เมื่อก่อนนะคะก็คือจะนำเสนอโครงงานแบบตะกุกตะกักแบบไม่เรียบเนียนแบบว่าจะแบบไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้เข้ามาเรียนปุ๊บก็มีความรู้สึกที่ได้เรียนรู้มากขึ้นได้เปิดโลกกว้างขึ้นนะคะได้มีความรู้ใหม่
ก็ทำให้เราแบบมีความคิดที่ชัดเจนมากขึ้น มีการคิดที่แบบรู้เหตุรู้ผลมากขึ้นเนี้ยค่ะ แล้วก็การกล้าแสดงออกค่ะ ก็คือฝึกการพูดการ ตอบคำถามอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีกระบวนการทำงานเป็นกลุ่มด้วยว่าแบบว่าเราจะทำงานกับเพื่อนเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องปรับตัวยังไงกับสังคมกับเพื่อนๆ เด็กที่อยู่ในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ ได้แบบศึกษาทำวิจัยที่ช่วยชุมชนให้พัฒนามากขึ้น มีหลายส่วนที่เข้ามามีส่วนร่วมเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งคณะอาจารย์หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านก็รู้สึกยินดีมากเลยค่ะ